คุณจิมมี่ครับ ยอดขายสูงสุดเนี่ยเดือนละเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ 30 ล้านครับ
30 ล้านบาทต่อเดือน
product หลักก็จะเป็น iPhone iPad MacBook เป็นสินค้า Apple แล้วก็พวก Android ครับ Samsung Huawei Oppo
ไลฟ์ทีหนึ่งวันหนึ่งนะ inbox เข้ามาเป็นพัน นี่ไม่ธรรมดานะ
ผมสังเกตว่ามีคนมาถามกับผมเยอะมากๆว่าผ่อนได้ไหมเขาอยากผ่อนผมก็เลยเอ๊ะผ่อนเหรอเราพอจะช่วยอะไรคนกลุ่มนี้ได้บ้างนะจริงๆกลุ่มนี้ผมว่ามีเยอะ
ก็จริง
กลุ่มคนที่อยากผ่อน ผมกลับบ้านไปผมรู้สึกแบบ เหนื่อย เหนื่อยแล้วเราก็เหนื่อยอยู่คนเดียว ฝึกงานตอน8 โมงแล้วก็เลิกงาน5 โมงผมไปขายของต่อตอน6 โมง ถึงตี 2แล้วก็ตื่นตี 5ใช่
นี่คือทำงานหนักมากเลย
แต่เป็นเรื่องปกติถ้าเราไม่เหนื่อยก็แปลกแล้วเนาะ
กว่า 20% ของผู้บริหารที่มารับตำแหน่งใหม่โดนไล่ออกหรือโดนบีบให้ลาออกตั้งแต่ปีแรกเพราะผลงานไม่เข้าเป้านี่คือบริษัทที่ใหญ่ที่สุด 500 อันดับแรกของโลกเพราะการขึ้นเป็นผู้บริหารเก่งเรื่องงานหรือเก่งเรื่องคนอย่างเดียวมันไม่เพียงพอครับดังนั้นการเตรียมตัวเพื่อขึ้นมาเป็นผู้บริหารจึงสำคัญมากเพราะในวันที่คุณเปลี่ยนถ่ายผู้บริหารในเวลาที่ไม่เหมาะสมในวันที่ผู้บริหารคนนั้นยังไม่พร้อมนั่นเท่ากับคุณกำลังเพิ่มความเสี่ยงให้บริษัท Fostering Future Leader หลักสูตรที่จะปั้นผู้บริหารคนต่อไปให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนถ่ายแบบไร้รอยต่อถูกพัฒนาเนื้อหาจากการจับมือกันระหว่าง SCG HR Solution บริษัทที่มีการเปลี่ยนผ่านผู้บริหารจากรุ่นสู่รุ่นและประสบความสำเร็จมากว่า 100 ปีกับ Edu Group สถาบันที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการวางหลักสูตรผู้บริหารและพบกันในคลาสนะครับ
สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับเพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยบางครั้งเราเสียดายนะครับว่าความรู้ดีๆหรือว่าแขกรับเชิญเก่งๆที่เราเชิญมาเนี่ยเขาแชร์เสร็จแล้วความรู้ก็จะถูกจำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบก็เลยเป็นที่มาครับที่วันนี้เราเชิญคนเหล่านี้มาเล่าให้ฟังในช่องของเราฉะนั้นก่อนไปฟังเนี่ยอย่าลืมกด subscribe นะครับติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับและถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอนี้อยากจะสนับสนุนเราก็ทำได้ง่ายๆนะครับแค่คุณช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปวิดีโอนี้มันจะทำให้คนอื่นๆเนี่ยเห็นคลิปวิดีโอของเรามากขึ้นและสำหรับวันนี้ที่ผมมาสัมภาษณ์คุณจิมมี่แห่ง Salmon Enterprise นะครับเรียกได้ว่า Exclusive มากๆเพราะว่าวันนี้คุณจิมมี่จะออกมาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกเลยครับที่ช่องนี้ ผมเนี่ยเท้าความก่อนว่าเจอคุณจิมมี่ในคลาสนะครับก็คือผมเป็นอาจารย์ไปสอนที่คุณจิมมี่ในคลาส XMBA ซึ่งคุณจิมมี่ก็เป็นคนที่มาเรียนแล้วก็น่ารักมากๆทั้งแชร์แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์กับเพื่อนๆรวมถึงทั้งตัวผมเองด้วยแล้วผมก็รู้สึกว่ามี insight หลายๆอย่างที่แค่คุณจิมมี่เล่าให้ฟังเนี่ยผมคิดว่าคุณก็จะได้ทั้งประโยชน์แล้วก็แรงบันดาลใจไม่น้อยเลยวันนี้ผมเลยเป็นอาสาสมัครนะครับมาสัมภาษณ์คุณจิมมี่ให้ฟังถึงออฟฟิศของเขา Salmon Enterprise จะเป็นยังไงวันนี้ไปฟังกันครับ คุณจิมมี่ครับยอดขายสูงสุดเนี่ยเดือนละเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้30ล้านครับ
30 ล้านบาทต่อเดือน
ใช่ครับ
โอ้โหซึ่งคุณจิมมี่เองในปัจจุบันเนี่ย ขายอะไรบ้างเป็นหลัก
ตอนนี้ product หลักก็จะเป็น iPhone iPad MacBook เป็นสินค้า
อืม
Apple แล้วก็พวก Android ครับ Samsung Huawei Oppo
ผมเคยเห็นคุณจิมมี่ไลฟ์ทีหนึ่งวันหนึ่งนะน้องๆไลฟ์กันแล้วก็ inbox เข้ามาเป็นพัน นี่ไม่ธรรมดานะซึ่งผมชอบมากผมรู้สึกว่ามันทำให้เราเห็นในอีกมุมว่าจริงๆแล้วคือทำธุรกิจมันไม่ใช่เรื่องยากบางคนบอกโอ้เราต้องคิดอะไรที่มันใหม่ที่มันแหวกที่มันแปลกแล้วบางคนเขาไม่ได้เริ่มทำธุรกิจสักทีปัจจุบัน
อืม อืม
Salmon Enterprise เติบโตมาขนาดนี้เนี่ย5 ปีเท่านั้นถูกไหม
ปีที่5หน่อยๆแล้ว
เออเป็นยังไงมายังไงบ้างครับเล่าจุดเริ่มต้นให้เราฟังได้ไหมครับคุณเจมี่
ได้ครับผมเป็นคนที่ชอบทำธุรกิจมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว อย่างธุรกิจแรกที่ผมทำเนาะก็จะทำตอน9ขวบเลย
9 ขวบ
คือใช่ใช่คือผม
อะไรขายยางลบอ่ะ
ไม่ผมขายแผ่นซีดีการ์ตูนที่ผมซื้อมาแล้วก็ดูเนาะผมก็หาที่ขายเลยปูเสื่อขายใต้สะพานลอยแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมสนุกกับการทำมาหากินผมชอบจับเงินชอบขายของชอบคุยกับคนทำมาเรื่อยมาส่วนตัวผมทำมาเป็น10ธุรกิจและกว่าจะมาทำตัวนี้นะครับ
อืม
ของแซลมอนเนี่ยเริ่มเมื่อประมาณ5ปีกว่าๆที่แล้วลองเอาโทรศัพท์มาโพสต์ขายดูแล้วก็มันขายได้เราก็เลยแบบ
อืม
ลองเริ่มหาตลาดเป็นซื้อมาขายไปทำมาเรื่อยๆจากตอนนั้นผมยังเรียนมหาลัยอยู่เลยก็ตอนนี้ก็ขยายขึ้นมาครับ
อืมอืมอืม
ใช่ ค่อยๆทำมาเรื่อยๆครับ
ขอถามซูมเข้าไปตอนที่แบบเราขายแผ่นซีดีตอนนั้นนะ
ได้ครับ
มันอารมณ์ไหนครับในวันที่เราอายุ9ขวบ
อืม
ซึ่งยังอยู่ชั้นประถมอยู่เลย
ใช่แถวนั้น
มันอารมณ์ไหนว่าเรา
อืม
อยากหาเงินจังเลย
เป็นอารมณ์ว่าผมชอบอ่านหนังสือชอบอ่านหนังสือจริงๆอ่านหนังสือแนวธุรกิจ
โอ้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ
ตั้งแต่ตอนนั้นใช่แล้วก็รู้สึกแบบอยากทำธุรกิจผมก็เลยนึกสนุกเป็นขายของเด็กเล่นตามสนุกสนุกเลยก็เอาแผ่นซีดีไปขายเอาของในบ้านที่ตัวเองใช้แล้วเคยใช้อะไรเงี้ยก็เอาไปวางขาย ต่อมาก็เริ่มซื้อมาขายไปเนาะผมขายมาหลายอย่างขายโมเดล figure การ์ตูนซื้อของจากสำเพ็งมาวางกระเป๋าขายผม10กว่าขวบเนี่ยผมก็ไปยืนขายของและยืนขายของหน้าโลตัสหน้าบิ๊กซี
ครับ อืม
ผมเคยขายร่มด้วยหน้าวัดพระแก้วร่มตอนนั้นมันทุนมันประมาณอันละ35 บาทแล้วผมก็ขายประมาณ100แล้วเดินขายหน้าวัดพระแก้วอ่ะฝนตกแดดออกก็คือขายดีมาก ตอนนั้นก็คือดำเลย
เออเออนี่อยากรู้ขอซูมถามตรงเรื่องขายร่มหน้าวัดพระแก้วหน่อย
<laughs> ใช่ ครับ ครับ
มันเริ่มต้นจากไอเดียอะไรครับทำไมถึงคิดว่าจะต้องไปขายร่มและทำไมต้องไปขายอยู่ที่หน้าวัดพระแก้วไปเห็นอะไรมา
คนจีนตอนนั้นเห็นคนจีนเยอะมากแล้วก็คือผมเริ่มสังเกตว่าเขาอะ ร้อนเขาแบบไม่มีร่มเงี้ยผมเห็นว่าเขาต้องใช้ร่มสิผมก็เลยลองเอาไปซื้อมาลงทุนครั้งแรกตอนร่มนะลงทุนประมาณ5,000
อืม
บาทมั้งก็ได้มาประมาณ ร้อยชิ้นประมาณนั้นแล้วก็ขายไปขายได้วันเดียวขายหมดหลังจากนั้นผมก็เลยลุยเลยไปขายค่อนข้างบ่อยก็สร้างตัวมาจากจุดนั้นจริงๆตอนอายุประมาณ18อะประมาณ17
โอ้
18ผมทำแบรนด์กระเป๋าของตัวเองชื่อจิมมี่ทอสนะครับแล้วก็ช่วงนั้นอะได้เอาไอ้เรื่องนี้ไปชิงทุนเข้ามหาลัยก็ได้เรียนฟรีส่วนตัวผมได้เรียนฟรีมาตั้งแต่มปลายแล้ว
อ่า โห
มปลายกับปริญญาตรีเป็นนักเรียนทุน
อุ้ยนี่เป็นคนที่ไขว่คว้าหาโอกาสให้ชีวิตตัวเองดีมากๆเลยนะ
ใช่เพราะว่าจริงๆโอกาสมันมีอยู่เยอะมากนะถ้าเราพุ่งไปหามันอะคือมันมีเยอะจริงๆนับไปหมดหรอก
ผมอยากจะขยายความที่คุณจิมมี่ไปขายร่มคือผมประทับใจจุดนี้ต้องเล่าก่อนเพราะว่ามันไม่ใช่ธุรกิจที่มันใหม่แปลกหรือว่าแหวกแนวอะไรเราเห็นไหมว่ามันมีตลาดอยู่ตรงนั้นทุกคนเห็นหมดแหละมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะลงมือทำมันหรือเปล่า
ครับ ครับ อืม ใช่ครับ
และผมว่าคุณจิมมี่เป็นคนที่ทำให้เราเห็นว่าคือถ้าลงมือทำถ้าตั้งใจสักอย่างเนี่ยมันเป็นไปได้
ทำได้ทุกอย่างครับถ้าเราตั้งใจจะทำอะไรจริงๆแล้วเราแบบโฟกัสมันแล้วเราแบบไม่
อืม
ผมขอพูดว่าแบบเราไม่บ่นกับมันเยอะไปลงมือทำทำได้เราทำ
เอ้ย
แล้วก็ขยาย
น่าสนใจไม่บ่นกับมันมากคือยังไงฮะ
จะมีคนมาถามเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจกับผมเยอะ
ครับ
ผมก็ guideline ไปว่ายุคนี้ขายของออนไลน์เริ่มประมาณไหนเขาก็จะมีบ่นไม่มีทุนไม่มีเวลาทำคอนเทนต์ไม่เป็นทำนู่นนี่นั่นไม่เป็นผมก็
อ๋อบ่นก่อน
บ่นก่อนผมก็จะ
อ่า
รู้สึกว่าจริงๆมันเรียนรู้ได้หมดนะคือตอนแรกผมก็ไม่ได้มีความรู้ด้านดิจิทัลเลยนะครับผมก็ฝึกมันก็ทำกันมาทุกคนก็เริ่มจากศูนย์กันทางนั้นแหละไม่ได้เกี่ยวกับต้นทุนเงินว่าต้องเยอะแค่ไหนผมว่าเป็นต้นทุนของใจเรามากกว่าว่าเราอยากทำมันจริงๆหรือเปล่าอยู่ที่ใจเราเลยครับ
อืม อืมน่าสนใจมากเวลาคนบอกว่าทำธุรกิจมันยากคือมันจะมีการจินตนาการไปก่อนซึ่งมันไม่ใช่เรื่องผิดที่คุณจะกลัวแต่ว่า
อืม <laughs> ใช่
ก็อย่าปล่อยให้กลัวจนไม่ได้ทำแล้วกันนี่คือ
ใช่
key takeaway นะที่ผมได้จากคุณจิมมี่วันนี้
ครับ
อันนั้นคือเรื่องราวในตอนเป็นเด็กของคุณจิมมี่
ครับผม
มาถึง Salmon Enterprise ดีกว่าครับ
ครับ
จังหวะนั้นเริ่มต้นจากเริ่มขายโทรศัพท์ซื้อมาขายไปแล้วมันได้แต่ผมเชื่อว่าคนที่ฟังอยู่ก็ตามผมเองก็ตามเคยขายโทรศัพท์มันก็ขายได้ก็ขายมือสองอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ อืม ใช่
ทุกคนน่าจะเคยขายเคยซื้อแหละแต่มันจะมีสักกี่คนน่ะที่ต่อยอดมาเป็นธุรกิจจนยอดขายเดือนละ30ล้านได้แบบนี้ณวันนั้นเองครับคุณจิมมี่มองเห็นโอกาสอะไรในตลาดของโทรศัพท์แล้วต่อยอดมันยังไง
ผมซื้อมาขายไปเนาะตอนแรกแล้วก็ผมสังเกตว่ามีคนมาถามกับผมเยอะมากๆว่าผ่อนได้ไหมเขาอยากผ่อนผมก็เลยเอ๊ะผ่อนเหรอเราพอจะช่วยอะไรคนกลุ่มนี้ได้บ้างนะจริงๆกลุ่มนี้ผมว่ามีเยอะ
ก็จริง
กลุ่มคนนี้อยากผ่อนตอนนั้นเมื่อประมาณ5ปีที่แล้วอ่ะคนทำผ่อนยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่เราเป็นเจ้า แรกๆประมาณหนึ่งแล้วกันที่เข้ามาทำตรงนี้นะครับเราเริ่มจากการขายสดแล้วก็มีกลุ่มลูกค้าที่อยากผ่อนอ่ะเราก็ยินดีให้ลูกค้าผ่อนของเราก็จะเป็นมีทั้งผ่อนซื้อสดแล้วก็วางดาวนะครับก็จะมีผ่อนไปใช้ไปผ่อนครบรับของ
ครับ อืม
ครับ
อืม
ใช่
ก็คือที่คุณจิมมี่เห็นณเวลานั้นเนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือ
อืม ครับ
คนที่เขาอยากได้โทรศัพท์คือราคามันก็สูง
ใช่มันแพง
บางคนอาจจะเท่าเงินเดือนหรือแพงกว่าเงินเดือนอีกแต่ว่าการผ่อนเนี่ยมันก็จะเป็นว่าต้องมีบัตรเครดิตถูกไหมซึ่งมันไม่ใช่ทุกคนที่มีแบบเป็นนักศึกษา
ใช่ ใช่ครับ อืม
อยากมีโทรศัพท์แต่ยังไม่มีบัตรเครดิตทำไงถูกไหม
ใช่ครับ
อ๋อนี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่เราเห็น
ใช่
อืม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 
ทีนี้เราก็ลองวางระบบดูแรกๆว่าเราจะทำยังไงได้บ้างให้เราสามารถเอาโทรศัพท์ให้เขาไปใช้ได้โดยที่ผ่อนกับเราให้เราเป็น solution ให้เขาเราก็จะมีวิธีว่าอย่าง iPhone เงี้ยหรือ Android เนี่ยครับมันสามารถทำเป็นของเราทำเป็นสัญญากับลูกค้าว่าเป็นผ่อนไปใช้ไปอะครับเขาก็จะได้เครื่องไปใช้ตั้งแต่เขายังจ่ายไม่หมด ใช่ครับ
อืมก็ตอบโจทย์นะ
ก็ตอบโจทย์
ดูตอบซึ่งมันก็เป็น win-win solution ด้วย
win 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 ครับ
อืมอืมจากวันนั้นครับจนมาถึงวันนี้ปัจจุบันพนักงานที่ Salmon Enterprise กี่คนแล้วฮะ
ตอนนี้พนักงานเรา ร้อยตอนนี้เกือบเกือบ120คน
เยอะมากนะใหญ่มาก <laughs> คือมาเยี่ยมออฟฟิศคุณจิมมี่แล้วก็ยังตกใจว่านี่มันใหญ่ขนาดนี้เอาจริงๆถ้าสมมติเราไปเทียบกับแบบพันทิปประตูน้ำมาบุญครองเนี่ยจิมมี่อาจจะด้วยจำนวนพนักงานเท่านี้อาจจะเหมาทั้งชั้นได้นะ
ใช่ อืม อืม
<laughs> เหมาชั้นมาบุญครองได้นะ
ใช่ใช่ ใช่ที่นี่ก็ต้องเตรียมที่ไว้ค่อนข้างเยอะมาก
เออ มันทำลายกรอบความคิดเก่าๆของเราไปโดยสิ้นเชิงเลยอ่ะมันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งคุณจิมมี่ก็จะได้เรียนใน
อืม
XMBA ใช่ไหมตอนนั้นก็คือเรื่อง
ใช่
Innovator's Dilemma ใครมันจะไปคิดว่าคนตัวเล็กๆอย่างเราเนี่ย
อืม
มันจะเอาชนะ รายใหญ่ได้เอาจริงๆผมว่ายอดขายปริมาณเครื่องที่คุณจิมมี่ขายต่อเดือนเนี่ยเผลอๆใหญ่กว่าแบรนด์ใหญ่ที่เป็น distributor ขายในบางแบรนด์ซะอีกนะ
อาจจะ
อาจจะผมว่าเป็นไปได้เลยแหละแต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆก็คือ
<laughs> ครับ อืม
ในอดีตนะครับทุกคนอันนี้มันก็จะเป็นทฤษฎีในเชิงของธุรกิจเลยนะก็คือเราอาจจะเห็นว่าคนตัวใหญ่เขามีข้อได้เปรียบหนึ่งก็คือส่วนใหญ่เขาจะได้เปรียบเราเรื่องทุน
ใช่
แต่ว่าอย่าลืมว่าเขาอาจจะเคยได้เปรียบเราในช่วงเวลาหนึ่งแต่เมื่อวันเวลาผ่านไปทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเทคโนโลยีเปลี่ยนไปความต้องการลูกค้าเปลี่ยนไปพฤติกรรมผู้บริโภคทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเขาเคยเป็นตัวใหญ่ในเรื่องทุนอาจจะเป็นเมื่ออดีตแต่ถ้าในปัจจุบันน่ะกลายเป็นว่าเรื่องทุนนี่แหละมันทำให้เขากลายเป็นต้นทุนที่มันต้องแบกรับอยู่คุณอาจจะต้องลองค่อยๆคิดตามนะแต่ก่อนคนที่มีสาขาเยอะๆเท่านั้นถึงมีโอกาสที่จะสร้างยอดขายได้หลายสิบหลายร้อยเครื่องต้องมองอย่างนี้นะครับทุนเป็นข้อได้เปรียบของเขาเป็นข้อเสียเปรียบของเราแต่ เรื่องการได้เปรียบเสียเปรียบมันจะอยู่เป็นอย่างนั้นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งถ้าในวันที่มันเปลี่ยนผ่านไปอย่างในวันนี้ทุนของเขากลายเป็นข้อเสียเปรียบแล้วเพราะอะไรเพราะว่าเขามีต้นทุนทั้งค่าเช่าที่ค่าพนักงานสาขาค่าน้ำค่าไฟสาขาทั่วประเทศตั้งเท่าไหร่ไม่รู้ที่เขาต้องจ่ายต่อเดือนในขณะที่ในวันนี้คนเข้าถึงการซื้อขายแบบไม่จำเป็นต้องมีทุนอย่างคุณจิมมี่ไม่ได้มีหลายสาขามีสาขาใหญ่สำนักงานใหญ่ตรงนี้100 กว่าคนโทรศัพท์ในนี้ไม่รู้กี่พันเครื่องซึ่งต้นทุนก็ถูกกว่าพอต้นทุนถูกกว่ามันก็กลายเป็นสามารถทำโปรโมชั่นจัดแคมเปญต่างๆได้มากกว่าเพราะมันคือเรื่องของต้นทุนเห็นไหมครับข้อได้เปรียบมันจะเป็นข้อได้เปรียบของเราได้แค่ช่วงเวลาเดียวต่อให้คุณจิมมี่ก็ตามวันนี้บอกว่านี่คือข้อได้เปรียบของเราคนที่เป็นคนรุ่นใหม่กว่าคุณจิมมี่ในอีก10 ปีก็อาจจะมีข้อได้เปรียบบางอย่างที่เขาไม่มีเหมือนกันฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันเป็นกลยุทธ์ธุรกิจแต่สิ่งที่สำคัญก็คือ มันไม่มีใครมาบอกคุณเหมือนตอนคุณขึ้นป.6 มามัธยม1หรือตอนจังหวะที่คุณขึ้นจากมัธยม6ไปปี1อ่ะมันมีคนมาบอกคุณว่าถึงเวลาแล้วที่มันจะเปลี่ยนช่วงแต่ธุรกิจไม่มีใครมาบอกคุณคุณต้องสังเกตด้วยตัวเองคุณจิมมี่ถามต่อนิดนึงแล้วอนาคตของ
ครับ
Salmon Enterprise จะทำอะไรต่อจะไปถึงไหนครับเห็น Salmon Enterprise ในอนาคตเป็นยังไง
ภาพที่ผมมองนะ Salmon Enterprise เป็นบริษัทผ่อนอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังทำทุกวิถีทางเพื่อไปสู่เป้าหมายนี้ครับ
โอ้ โอเคบอกกว้างๆไว้ใช่ไหมเพราะว่าให้เขาไปเซอร์ไพรส์เอง
ใช่
ตอนนี้มีโทรศัพท์เหมือนมีคอมพิวเตอร์ด้วย
โทรศัพท์คอมพิวเตอร์แท็บเล็ตสินค้าไอทีจริงๆครบวงจรเลยครับ
อ๋อสินค้าไอทีเลยอ๋อแต่ว่าพอดีที่ขายดีสุดนะปัจจุบันยังเป็นโทรศัพท์
ใช่ใช่ ยังเป็นโทรศัพท์อยู่ครับ
ใช่ไหมใครนะอยากซื้อโทรศัพท์อุปกรณ์ไอที
ครับ
Salmon Enterprise น่าจะตอบโจทย์คุณได้นะลองทักมาดูนะครับเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้แต่ว่าถามคุณจิมมี่ตรงนี้ก่อนครับในฐานะนักธุรกิจสัมภาษณ์นักธุรกิจด้วยกัน
ครับ
คุณจิมมี่เคยเจอปัญหาอะไรที่ตัวเองรู้สึกท้อแท้ไหมครับมีคนเคยดูถูกเราไหมว่าทำอะไรวะเนี่ยมันจะทำได้เหรอผมว่ามันต้องมีมาบ้างอะช่วยเล่าให้เราฟังได้ไหมฮะ
ได้ครับเวลาเราเริ่มธุรกิจเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องปกติเลยที่เราจะบอกคนใกล้ตัวคนใกล้ตัวก็จะบอกว่ามันไม่ได้หรอก มันไม่เข้าท่าหรอกมันไม่ work หรอกนะครับเขาจะไม่เชื่อเราจนกว่าเขาจะเห็นผลลัพธ์สิ่งที่เราต้องทำก็คือทำสิ่งที่เราเชื่อโดยที่สามารถรับคำปรึกษาจากคนใกล้ตัวได้แต่เวลาใครบอกว่าคุณอย่าทำคุณไม่ควรทำคุณไม่ต้องทำ
อืม อืม
อยู่ที่คุณว่าคุณจะทำยังไงต่อคุณจะเชื่อเขาไหมหรือคุณจะเชื่อตัวเองหรือคุณจะเชื่อเขาบางส่วนเพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตเป็นการฟัง feedback เพื่อปิดปัจจัยเสี่ยงเพิ่มเติมสำหรับส่วนตัวเนี่ย เรื่องคำดูถูกอะไรผมว่ามันมีเยอะแหละผมไม่ค่อยใส่ใจ <laughs> ผมไม่ค่อยสนใจคำเหล่านั้นเพราะว่าถ้าผมถือพวกนี้เอาจริงๆผมคงไม่ได้แบบไปเดินขายร่มตากแดดใช่ไหม
อืม เออก็จริงนะ
ผมไม่ได้เป็นคน personality ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยสนใจคำของคนอื่นเท่าไหร่ยกเว้นว่าคำ feedback ดีๆที่มาบอกกันแล้วก็วัตถุประสงค์เพื่อให้เราปรับปรุงให้เราพัฒนาเนี่ยผมฟังครับตอนทำธุรกิจเนี่ยถามว่าเหนื่อยตรงไหนมันเหนื่อยคนละ phase อย่าง phase ตอนเริ่มต้นเนี่ยเป็นช่วงที่ท้าทายในเรื่องของการเริ่มต้นเรายังไม่รู้อะไรเลย
อืม
เราแบงค์เลยเราก็ต้องไป ทำการบ้านค่อนข้างเยอะว่าในตลาดเนี่ยมีการ ทำสินค้ายังไงทำบริการแบบไหนบ้างเราต้องหาช่องว่างทางตลาดที่ยังไม่มีใครเด่นที่สุดในเรื่องนี้เพียงแค่1เรื่อง2เรื่อง3เรื่องแค่นี้พอเพราะถ้ามันเยอะไปอ่ะเราจะจับ point ของตลาดได้ไม่ได้เลยนะครับมันจะกว้างไปในช่วงแรกก็จะเหนื่อยเรื่องนี้ต่อมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยส่วนใหญ่คนเราจะเริ่มทำคนเดียวเหมือนผมอะตอนแรกก็เริ่มทำคนเดียวเนาะมันจะเหนื่อยหนักในเรื่องของงานมันมีวันหนึ่งที่
อืม
ผมเนี่ย ขายของนะแล้ววันนั้นขายดีมาก วันนั้นผม ตอนนั้นยังขายกระเป๋าอยู่ผมขายกระเป๋าผมขายได้วันนั้นนะ10,000
อืม
กว่าบาทตอนนั้นผมอายุประมาณ10 17มั้งแล้วก็แบบดีใจอะแบบ
นะวันละหมื่นนะ
all time high เนาะใช่ไหมวันนั้นได้วันละหมื่นแล้วก็แบบว่าผมกลับบ้านไปอะผมรู้สึกแบบ เหนื่อย เหนื่อยแล้วเราก็เหนื่อยอยู่คนเดียวแล้วพรุ่งนี้ตอนนั้นผมฝึกงานอยู่ด้วยนะฝึกงานตอน8
อืม
โมงแล้วก็เลิกงาน5 โมง5 โมงเสร็จปุ๊บผมไปขายของต่อตอน6 โมง ถึงตี 2แล้วก็ตื่นตี 5ใช่
อืมนี่คือทำงานหนักมากนะ
ใช่ใช่
อันนี้ร้องไห้เลยนะแต่ว่าตอนนั้นมันน่าจะเป็นช่วงที่เราพยายามแล้วก็สร้างตัวมาจริงๆนะ
โทษครับ ใช่ใช่ก็ มันก็จะแบบมันก็จะเหนื่อยช่วงนั้นนะ
อืม
แต่เป็นเรื่องปกติถ้าเราไม่เหนื่อยก็แปลกแล้วเนาะ เป็นเรื่องของการวางระบบกับเรื่องคนคือผมมองว่าผู้ประกอบการเนี่ยตอนทำธุรกิจแล้วเริ่ม ขยายทีมอ่ะคุณเริ่มมาถูกทางแล้วนะถ้าคุณจะขยายทีมอ่ะเพราะว่าธุรกิจผมมองว่าส่วนตัวผมมองว่าเป็นงานกลุ่มไม่ใช่งานเดี่ยวเราไม่สามารถเดี่ยวได้ตลอดไปพนักงาน10คนแรกเนี่ยเราอาจจะเหนื่อยในเรื่องของการไป train คน มันอาจจะท้อในเรื่องของการไป train คนแล้วก็บางคนเขาทำได้ทำไม่ได้ทำอะไรเงี้ยต้องจูนกัน แต่พอเริ่มมีคนเยอะขึ้นอย่างตอนผมมีพนักงานสักประมาณ50คน50คนแรกเนี่ยก็แบบเป็นเรื่องของการวางระบบแล้วเพราะเรามองแล้วว่าทุก detail ของงานอ่ะมันจะต้อง ชัดเจนทุกคน
อืม
สมควรจะได้รับงานที่มันชัดเจนแล้วก็เป็นระบบผมไม่อยากให้บอของเราเนี่ยเป็นบอที่แบบว่าทำงานแบบอีลุงตุงนังอ่ะหรือตามมีตามเกิดอ่ะ
อืมครับ
ซึ่งมันจะเกิดขึ้นแน่นอนถ้าระบบเราวางไว้ยังไม่ดีพอ ใช่โดยส่วนตัวตอนนี้ผมก็ยังพยายามพัฒนาระบบอยู่ให้กับทีมจะได้แบบทำงานที่แบบ ตอบโจทย์กับเขา
อืม
กับลูกค้า
จริงนะเรื่องวางระบบนี่เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าในวันที่เรามีตัวคนเดียวเนี่ยมันง่ายที่สุดก็คือก็ทำทุกอย่างมีอะไรที่มันต้องทำก็เราคนเดียวเป็นคนทำพอมันขยายขึ้นมาหน่อยมี5คนอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะรู้สึกว่า5คนนี้มีหน้าที่แบ่งเบาภาระคุณอันนั้นก็คือ job description ที่ง่ายมาก
อืม
แต่พอมันเป็นหลัก10 50หรือว่า100คุณไม่สามารถแค่ brief งานว่าก็ช่วยกันทำสิ หรือก็ทำให้พี่ คล่องตัวขึ้นสิมันไม่ได้ครับมันต้องมีนะพวก instruction เรื่องของการวางระบบการตั้ง job description OKR KPI นั่นคือสิ่งที่มันต้องทำแต่ผมชื่นชมนะคุณจิมมี่ทำได้ดีมากเลยถ้าสมมติต้องให้กำลังใจพวกเขาในคนที่กำลังอยู่ในสถานการณ์เหมือนที่คุณจิมมี่ flashback ไปเมื่อกี้ว่า มันเหนื่อยเนาะ แบบวันนั้นอาจจะเริ่มหาเงินได้จริงๆแต่มันเหนื่อยจริงๆว่ะผมเข้าใจว่าคุณคงไม่ได้เหนื่อยอย่างนั้นตลอดไปหรอกนะแต่ว่าคุณก็มี stage ที่ต้องก้าวผ่านจากจุดนี้มาจุดนี้ให้ได้ ในจังหวะนี้เองเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่เหนื่อยที่สุดแล้วแล้วถ้าใจไม่ถึงเอาจริงๆนะเราก็อาจจะถอยกลับไปก่อน
ใช่
ถ้าคนที่ยังอยู่ใน stage นี้ครับคุณจิมมี่ถ้าแนะนำเขาได้อย่างหนึ่งอยากแนะนำอะไรครับ
แนะนำก็ผมมองว่ามันเป็นรสชาติหนึ่งของชีวิตที่มันอร่อยมากนะครับเราควร <laughs> ได้กินมันสิใช่ไหมรสชาติเนี้ยผมมองว่า ถ้าคุณได้ทำ ตรงจุดที่คุณรู้สึกแบบคุณเหนื่อยจริงๆกับการทำตรงนี้แล้วอ่ะ ผมชื่นชมคุณนะเพราะว่า คุณต้องผ่านอะไรมาเยอะเนาะต่อไปเป็นเรื่องของการกระจายงานเดี่ยวเป็นงานกลุ่มแล้วคุณต้องมีระบบให้เขาต้องได้รับงานที่ เหมาะสมกับแต่ละคนสอดคล้องกับเป้าหมายของลูกค้าแล้วก็ทีมงานแล้วก็คุณการทำเพื่อลูกค้า โดยส่วนตัวผมแบบว่าเป้าหมายผมอะผมจะโฟกัสจะ brief ทีมตลอดว่าต้องเน้นลูกค้านะลูกค้าสำคัญสุดถ้าไม่มีลูกค้าเราอยู่ไม่ได้เราก็พยายามจะให้ บอเราทำ CSR บ่อยมากแล้วก็แจกของกับลูกค้าแจกตลอดตลอดเลยก็แจก iPhone มาเกิน100เครื่องแล้ว
โอ้จริงเหรอ
ใช่ครับ
ผมว่านี่เป็นความชัดเจนอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคืออยากให้ทุกคนลองนึกย้อนกลับไปว่าวันนี้คุณอาจจะวิ่งอยู่ในสนาม จนรู้สึกเหนื่อยหรือรู้สึกว่าเอ๊ะฉันกำลังทำอะไรอยู่ฉันทำถูกไหมนะ
ครับ
ฉัน หลงทางอยู่หรือเปล่าบางทีคุณอาจจะไม่ใช่หลงทางหรอกครับแต่คุณอยู่ข้างล่างมากเกินไปคุณอาจจะต้องขึ้นมาดูบนอัฒจันทร์หน่อยว่าเราเดินถูกทางหรือเปล่าเหมือนที่คุณจิมมี่บอกเมื่อกี้ key takeaway หนึ่งที่ผมได้จากคุณจิมมี่เลยนะ คือ เราต้องตอบให้ได้ว่าเรากำลังโฟกัสไปที่อะไร เราเป็นทุกอย่างเพื่อทุกคนไม่ได้เราไม่สามารถบอกว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็คงจะไปถึงเป้าเอง แต่คุณจิมมี่บอกไม่ออกมายืนดูเป้าฉันจะไปตรงนั้น ฉันจะไปตรงนั้นได้วันนี้จุดเริ่มต้นฉันเป็นทุกอย่างเพื่อทุกคนไม่ได้ถ้าคุณจิมมี่เริ่มต้นเป็นสินค้า IT ครบวงจรคุณก็จิมมี่ก็จะเป็นแค่ อีกบริษัทหนึ่งที่ขายไอทีแต่คุณจิมมี่เริ่มต้นจากโทรศัพท์จนโทรศัพท์มันแข็งแกร่งแล้วคุณจิมมี่บอกจากความแข็งแกร่งตรงนี้ฉันก็ขยายไปส่วนอื่นๆผมเนี่ยอยากให้คุณได้ถอดบทเรียนตรงนี้ของคุณจิมมี่นะ มันทุกอย่างมีกลยุทธ์นะครับถ้าวันนี้เราเป็นคนตัวเล็กเราจะบอกว่าอยู่ๆจะบอกฉันจะครองตลาด มันฝันได้แต่ step ในการไปมันก็ต้องคิดอย่างเป็นรูปธรรมด้วยผมว่านี่คือสิ่งที่เราควรที่จะได้เรียนรู้จากคุณจิมมี่คุณจิมมี่สุดท้ายเลยผมคิดว่าที่เรามาสัมภาษณ์กันวันนี้เพราะผมอยากให้สิ่งที่มันอยู่ในเทปนี้มันยังคงอยู่ตลอดไปไม่ว่าจะอีกกี่ร้อยกี่พันปีแม้กระทั่งเราจะไม่อยู่บนนี้แล้วก็ตามแต่ผมยังเชื่อว่าคนที่ได้ดูเทปนี้ เขาต้องได้แรงบันดาลใจได้ข้อคิดแล้วเอาไปใช้จนเกิดประโยชน์ได้ถ้ามีหนึ่งสิ่งที่อยากจะฝากเขาได้คุณจิมมี่อยากจะฝากบอกอะไรเขาหรือถ้าย้อนเวลา time machine กลับไปบอกตัวเองตอนที่ยังเริ่มต้นธุรกิจอยู่ จับทางหาทางไม่เจอได้คุณจิมมี่อยากบอกอะไรครับ
ผมอยากบอก ว่าการทำธุรกิจเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดอะคือใจกับโฟกัส แล้วก็ กระบวนการ คนส่วนใหญ่อะติดตรงเรื่องใจ เยอะมาก ในการที่จะไปทำสิ่งที่มันแปลกใหม่หรือสิ่งที่อยากทำแต่ว่าเราไม่เคยทำมาก่อน เวลาเราเรียนเวลาเราอะไรเงี้ยมันมีคนสอนเรา เรื่องบางเรื่องอะมันไม่มีคนจับมือเราให้ทำมันเป็นช่วงที่เราจะได้เรียนรู้เยอะมากๆเกี่ยวกับสิ่งที่เราอยากจะทำนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการพัฒนาสิ่งนั้นให้ดีที่สุด สำหรับเราในตอนนั้น เรื่องการตลาดเรื่องคนเรื่องบัญชีเรื่องภาษีต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่เราสมควรที่จะได้เรียนรู้มันแล้วก็ทำยังไงให้มันดีที่สุดกับเราไม่ต้องไปกลัวว่าคุณจะต้องเรียนรู้อะไรเยอะหรือคุณต้องรู้อะไรมามากคือคุณทำไปคุณจะได้รู้อย่างแน่นอน และคุณจะหาวิธีที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณให้กับลูกค้าของคุณอยู่แล้วย้อนเวลาไปบอกตัวเองได้จะบอกอะไรผมจะบอกว่า <laughs> ขอบคุณมาก
ดีมากๆเลยคุณจิมมี่วันนี้ผมได้ประโยชน์มากและผมเชื่อว่าพวกเขาได้ประโยชน์เหมือนกันนะครับถ้าเขาอยากจะติดตามคุณจิมมี่ต่ออยากจะสนับสนุน Salmon Enterprise ไปสนับสนุนติดตามที่ไหนได้ครับ
ก็TikTok IG SALMON PHONE นะครับก็ IG ก็เป็น iPhone SALMON PHONE TikTok ก็ @salmonphoneth นะครับแล้วก็ส่วนตัวตอนนี้ผมทำ Channel TikTok ให้ความรู้ด้านธุรกิจอยู่ก็เป็น @jimmy2chu นะครับเดี๋ยวขึ้นตรงนี้นะครับ @jimmy2chu9 นะครับผม
ได้เลยก็ฝากไปติดตามนะคุณจิมมี่นะครับซึ่งถ้าคุณชอบเรื่องราวนี้ของคุณจิมมี่นะครับคุณจิมมี่ยังอยู่กับเราอีกเทปหนึ่งซึ่งเป็นสัมภาษณ์เดี่ยวของคุณจิมมี่ว่า Insight ธุรกิจกว่าคุณจิมมี่จะเป็นจิมมี่ในทุกวันนี้ได้คุณจิมมี่ผ่านอะไรแล้วก็คิดอะไรมาบ้างไปฟัง Insight ของคุณจิมมี่ได้ใน The Insider นะครับเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ใน Top Comment แล้วก็ Description เข้าไปตามกันได้ดังนั้นวันนี้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมถ้าคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ช่วยกันแชร์ให้เพื่อนๆคุณด้วยนะครับกดไลค์ให้พวกเราเป็นกำลังใจให้กันด้วยและ Subscribe ติดตามกดกระดิ่งกันไว้จะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนทุกวันครับและสำหรับวันนี้ผมกับคุณจิมมี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอบคุณครับคุณจิมมี่ครับ
ครับ